แกน x คือตรงนี้นะครับ แกน y คือตรงนี้นะครับผม ทำแบบนี้เลยนะครับ โอเค ผม add อีกครับ ผมต้องเอาจุดตัดแกน y มาด้วยนะครับ ชื่อ ค่าแกน x คือตรงนี้ ค่าแกน y ก็คือตรงนี้นะครับ ปึ๊บ โอเค add อีกตัวสุดท้ายครับ จุดตัดแกน x คือชื่อนี้นะครับ ชื่อจุดตัดแกน x แล้วก็ค่าของจุดตัดแกน x คือ หนึ่งจุดแปด ตรงนี้ที่เราหามานะครับ แล้วก็ y คือค่านี้ปึ๊บ โอเค จากนั้นนะครับ เราจะเห็นได้ว่าพอเรากดโอเคอะครับ พอเรากดโอเคเนี่ย มันจะมีจุดที่เพิ่มขึ้นมานะครับ โอเค เนี่ยจะได้จุดตรงนี้มา สามจุด สอง แล้วก็สามนะเป็นสีม่วงๆครับ ต่อมาครับผมก็จะทำการขยายตรงจุดตรงนี้เนาะที่เป็นสีม่วงๆนะครับ เลือก marker นะครับ ไปที่ mark option นะครับ built in นะครับ เลือกสักสิบห้า ปึ๊บใหญ่ๆแบบนี้เลย เป็นสีดำนะครับ ผมไม่เอาเส้นขอบครับเอา no no เส้นขอบ no line ออกปุ๊บ เป็นแบบนี้เลยนะครับผม จากนั้นเนี่ยผมก็จะลากเส้นตัดลงมานะครับ ตัดไปทางซ้ายแบบนี้นะครับ ก็คลิกตรงนี้ที่หนึ่งครับ ไปที่ Chart Design เลือก Add Chart Element นะครับ ไปที่ Error Bar นะครับ กด More Error Bar Option ถ้าไม่มีใครขึ้น More Error Bar Option เนี่ย กดตรงไหนก็ได้นะครับ พอกดมาแล้วเนี่ย มันจะมีหน้าตาแบบนี้ หรืออาจจะไม่มีก็ได้นะครับ ให้เราไปที่ Format นะครับ เลือกซีรีส์เป็นแกน x นะครับ ปึ๊บ แล้วกด delete ครับ อ่ะ จากนั้นไปที่ Format เหมือนเดิมนะครับ ไปเลือกจุดตัดแกน x ที่เป็น y error bar กดที่หนึ่งปึ๊บ อ่ะ มันจะเห็นอยู่เล็กๆนิดๆนึงนะครับ ให้เราไปตรงนี้นะครับ ช่างกราฟตรงนี้เลือก minus ครับ เลือก no cap แล้วก็เราเราก็จะ custom specific value ตรงนี้นะครับ อืม จากนั้นครับให้เราเลื่อนไปทางซ้ายนะครับ negative error ก็คือตรงนี้ครับอันนี้ครับ คือความสูงของตัวเส้นนั่นเอง เส้นนี้จะมีความสูงเท่ากับ สองพันแปดร้อย นะครับ เนี่ย พอเลือก สองพันแปดร้อย เข้าไปกด โอเค อ่ะเป็นแบบนี้หมดเลยเขาแนวตั้งมาแล้ว ตรงนี้ก็ทำเหมือนกันครับ คลิกที่หนึ่งนะครับ ไปเลือกตรง Chart Design เลือก Add Chart Element เลือก Error Bar ครับ More Error Bar ไปที่ Chart Design ไปที่ Format ครับ แล้วก็ Y ที่เป็น Y Error Bar นะครับ ปึ๊บ กดลบ delete ครับบนคีย์บอร์ดทีหนึ่งอ่ะโอเค จากนั้นนะครับให้เราไปที่ Format เช่นเดิมนะครับแท็บ Format เลือก X Error Bar ตรงนี้มาที่ขวามือเรากด minus ครับปึ๊บ อ่ะ minus แบบนี้ แล้วก็กด no cap ครับ แล้วก็ custom specific value นะครับ กด specific value ครับปึ๊บ แล้วผมก็เลือกเป็นตัว negative error value นะครับ เลือกความยาวเส้นแกน x นะครับ หรือคือจุดตัดแกน y ให้